ดูลมดูความคิดอ่ะ ก็มีมา ตรงไหนก็คงเอาตัวเนี้ย มีแค่นี้ แล้วก็มีอะไรนะอะไร
โทรถามหลวงตา
ก็อะไรนะ มีอะไรอยู่ในหัวพี่ก้อนนะ <laughs> ก้อนเท่ากำปั้นละมั้ง มีเหรอ เขาเป็นก้อนเขาเป็นเนื้องอกในก้อนเท่ากำปั้นมันก็ตายแล้ว เนาะภาวะการปฏิบัติ อ่ะเขาเรียกสภาวะธรรม มันรู้จะตั้งชื่อว่าอย่างไร ถ้าปฏิบัติบางทีหัวมันจะตึงเหมือนมีอะไรอยู่ในหัว บางคนเนี่ยเหมือน หนักเป็น10 กิโลเลยละหัว
มันเป็นหยังมันคือขึ้นหัวก่อน มันเป็นหยังมันคือขึ้นไปอยู่
เพราะว่าห้ องทำงานมันที่แท้จริงอ่ะห้องทำงานของกิเลส นะของจิต ก็คือสมองกับเส้นประสาท เพราะว่าธรรมะเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์นะ ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะ การใช้ลมเนี่ยใช้การฝึกสมาธิเนี่ยใช้ธรรมชาติที่มีอยู่แล้ว แต่คนไม่ฝึกเข้าไปถึงตัวนี้ถ้าลมมีกำลังมันเป็นสมาธิพอสมควรมันก็จะไปควบคุมระบบสมองกับประสาทมันจะทำให้หัวตึงชาบางทีปากเนี่ย ชาไปหมดแล้วน้ำลายไหล ออก แล้วก็ตามหลังตามตัวนี่ก็จะมีเหมือนมีตัวอะไรวิ่งไต่อยู่ตลอดเวลานี่เรียกว่าสภาวะธรรมเป็นยิ่งมีกำลังฌานนะมีกำลังสมาธิ เข้ามาตลอดเวลา มันจะทุกข์ทีนี้จะเห็นตัวนี้แหละ เพราะเราไม่เคยเข้าใจคำว่าไม่เคยไหม มันก็เลยจะเป็นเรื่องแปลกใหม่ที่แทรกเข้ามาอยู่กับเรา นี่แหละเขาเรียกเวทนา เข้าถึงเวทนาในเวทนาอยู่ๆก็จะปวดท้องก็มีหน้าอกก็จะแน่นหายใจไม่ออกกระท่อนกระแท่นเหมือนหายใจนี่ไม่เต็มอิ่มไม่ลงไปถึงท้องเลยอยู่แค่นี้อยู่แค่คอนี่ก็มีจุกอยู่แถวคอนี่ก็มี บางคนก็จะกลัวนึกว่าตัวเองเป็นโรคก็จะไปหาหมอหมอไปตรวจแล้วก็ไม่มีอะไรหรอก จริงไหมเห็นไหมหมอไปเขาไปตรวจหมดแล้วไปเช็คหมดแล้วไม่มีอะไรไม่มี หาไม่เจอหรอก เขาเรียกเป็นสภาวะ ถ้าคนไม่เคยเป็นไม่เคยผ่านการฝึกภาวนากรรมฐานมาเนี่ย จะไม่รู้จัก บางทีเนี่ยเต็มเลย หัวแน่นเป๊ะเลย ตามท้ายทอยนี่หนาแหละ ในตัวเนี่ยจะมี มันมีอะไรเคลื่อนย้ายอยู่ตลอดเวลานี่เราตัวนะ
ลมหายใจเข้าแค่ค่อยค่อยเลยค่ะหลวงตาบัดคือจั่งฟองอากาศดันขึ้นเทิงเทิง
ใช่ใช่ ลมหายใจเนี่ยมีอิทธิพลมากถ้ามีสติ ถ้ามีกำลังละแค่หายใจเนี่ยมาเบานี่แหละ โอ้สะเทือนสะท้านเลยนี่คือความลึกลับของอานาปานสติ แต่คนปกติก็หายใจธรรมดาไม่ได้ดูไม่มีกำลังเขาคิดว่าลมหายใจเนี่ยโอ้ยมันไม่มีกำลังหรอก แต่ถ้าเราฝึกเอาสติมาจับอยู่ในลม เมื่อไหร่ ลมกับสติเนี่ยแนบแน่นเป็นอันเดียวกันจะมีพลังงานขึ้นมาที่ลมหายใจเบาๆเนี่ย บางทีเนี่ยไม่นอนอย่างครูบานี้เนี่ยไม่นอนมากี่วันแล้วเนี่ย เกือบ10 วันแล้ว มันเป็นเพราะอะไรแต่ไม่เพลียนะหน้าตาก็สดชื่น ไม่เพลียหลวงตาก็เลยว่านี่แหละคือตื่นนี่แหละผู้ตื่นผู้ตื่นจริงๆมันไม่ใช่ตื่นแต่ปากมันตื่นจริงๆไม่หลับเราเป็นใหม่ๆนี่โอ้ไม่หลับไม่นอนหลวงตานี่เป็นเดือนๆที่พูดนี่เคยเป็นมาแล้วนะที่พูดได้มันตื่นจริงๆ ไม่ใช่ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พูดตื่นแต่ปากตัวเองก็หลับกวนก็
มันเบิกบานอยู่บ่
ไม่เบิกบานหรอก ถ้าเข้าสู่สภาวะสัพพยุตจริงๆเนี่ยลมหายใจมีกำลังนะ หายใจเข้าก็ทุกข์หายใจออกก็ทุกข์ แม้แต่ลมหายใจก็ทุกข์จะบอกให้ หายใจบางทีแน่นจุกเสียดโอ้โหร้อนนะภายในเนี่ยไม่ใช่ร้อนธรรมดานะร้อนเหมือนกับ โอ้โหไม่มีที่อยู่แต่ไปถึงเวลาหนาวนะหนาวยังกับอยู่ท่าน้ำแข็งลมหายใจเนี่ยแล้วพอมาถามว่าผมเป็นอะไรไหมเป็นอะไรเราบอกเลยไม่เป็นไรหรอกมันก็เป็นเรื่องแปลกใหม่เพราะว่ามันทำไมแปลกใหม่เพราะเราเป็นใหม่เราไม่เคยเป็นทำที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังคือไม่เคยเป็นเข้าใจไหมเราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนปกติเราจะหลับอย่างเดียวให้แม่ศีลมิตรฮะนิวรณ์เขาครอบงำง่วงอย่างเดียวหลับอย่างเดียวแต่ถ้าฝึกอานาปานสติอยู่ในลมเพราะมันตื่นแล้วเนี่ยมันจะปลุกเส้นประสาทจะปลุกขึ้นมานั่งเฉยอยู่ในลมไม่หลับไม่นอนแล้วทีนี้ก็ หลวงตาก็เลยนี่แหละทำที่ไม่เคยเป็นมันก็เป็นเรื่องแปลกใหม่ ไม่ต้องตกใจหรอกหลวงตานี่เป็นมาแล้วเป็นเดือนๆไม่หลับไม่นอนมันตื่นเฉยอยู่นะสติก็ต่อเนื่องอยู่ในลม เข้าออกนั้น
ลมที่แรงเป็นหยังมันคือเสียดแทงค่ะ คือให้เอาแต่ลมเบา
ไม่หรอกลมที่ยิงแรงก็ไม่เสียดแทงหรอกถ้าเราฝึกแต่พอเราฝึกมันเสียดแทงเราก็เลิกไง <laughs> นะเพราะเราจะหาแต่เรื่องสบาย ที่จริงมันก็เป็นแค่ลมเป็นแค่อารมณ์เหมือนตึงหัวเนี่ยเหมือนที่ว่าโยมที่ว่าอยู่โคราชเขาว่าก้อนเท่ากำปั้นอยู่ในหัว <laughs> ไปหาหมอแล้วพอดีได้ยินอะไรไม่รู้ถามเป็นเพื่อนอะไรใช่ไหม ก็เลยมาโทรมาหาหลวงตาวันนี้หลวงตาบอกไม่เป็นไรนี่หมอใหญ่อยู่เนี่ย นะเป็นโรคสมาธิ เขาบอกใกล้ทอยเขานี่หนาตึงเลย คนไม่เคยเป็นก็จะตกใจนึกว่าตัวเองเป็นโรคมีโยมคนหนึ่งตอนไปอยู่ถ้ำอชันตาเมื่อ6 ปีที่แล้วเขานึกว่าเขาเป็นความดันนะตกอกตกใจจะเป็นจะตายคือหายใจไม่ได้ หลวงตาบอกไม่ใช่หรอก ทำไมจึงพูดขนาดนั้นนะพูด 100% เลยนะหลวงตาไม่สงสัยเพราะหลวงตาเป็นมาแล้วหายใจเข้าไม่ได้เลยแน่นเข้าแน่นเข้าแน่นเข้าโอ้โหนะตัวนี้แข็งเลยนั่งแข็งเลยเป็นอย่างนั้นจริงๆจนยอมตายวางเลยอย่างเงี้ย เอาลมไม่มีก็ดูอย่างเงี้ย แล้วมันก็ลมเหลืออยู่นี้ตึงอยู่ในท้องอยู่ตรงจุดไหนแวบแวบแวบ แต่ลมอยู่ปลายจมูกเลยไม่มีนะ แต่อยู่ที่ในท้องเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยแวบแวบแวบนี้นึงอ่ะเห็นไหม โอ้ไม่หายใจก็อยู่ได้เว้ยเรียนรู้เข้าไปตอนใหม่ๆก็จะกลัวตายพอเรียนรู้ลมทุกแง่ทุกมุมไม่หายใจก็อยู่ได้นั่งดูมันนะว่างมันก็ไปแวบแวบแวบบางทีก็นิดนึงไม่มีเลยก็มี ลมก็ไม่มี อยู่จมูกก็ไม่มีไม่จากความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่เฉยอยู่ถอยไปหน่อยเพราะกินหอยมา
เตรียมถอยก่อน
มันเสียของนะแม่ไม่ให้คนอื่นได้กิน
นะ เนี่ย แต่ว่าถ้าทำนะ ถ้าทำอานาปานสติหรือภาวนานะไม่จริงจังแต่จริงจังทำไม่จริงจังก็คือทำไปเรื่อยๆอย่าอยากได้ อย่าไปหวังให้ทำไปดูไปเข้าสั้นเข้ายาวออกรู้ไม่ นั่นคือความเพียร ถ้าลมมีกำลังเนี่ยมันโอ้ยลมตีขึ้นบางที มันก็เหมือนกับฟองเบียร์ฟองอะไรนะที่หลวงตาเคยพูดเมื่อ 4-5 ปีก่อน เหมือนกับเราเปิดโซดาเทใส่แก้วโอ้โหโอ้ ใหม่ๆอ่ะนะลมเนี่ยนะมีอิทธิพลมากเนี่ยกายในกาย แล้ววันนี้ก็มีพระองค์หนึ่งประกาศถามหลวงตาเมื่อบ่ายๆ พอดูลมไปแล้ว ดูไปจนจุดถึงจุดละเอียดแล้วก็ไปเห็นข้างนอก เห็นอากาศเห็นอากาศ เห็นมวลอากาศนั่งมือลืมตาก็เห็น ทำยังไงก็เห็นไปนั่งกินข้าวก็เห็น นั่งฉันข้าวตอนเช้าก็เห็นมันเป็นไปได้ไหมเคยเขาเห็นแล้วก็ถามเป็นไปได้ ไม่ใช่ไม่เป็นไปได้เป็นได้ ถ้าจิตโฟกัสที่ละเอียดสุดนี่จะเห็นอากาศเห็นเนี่ยเห็นอากาศว่างๆเห็น ถ้าดูลมเนี่ยคนที่มีจิตใจละเอียดคม นะ มากจะเห็นแม้แต่ทั้งลมหายใจเนี่ยเป็นควันเหมือนควันบุหรี่เห็นอากาศเนี่ยเปลี่ยนสีได้พวกนี้จะมีจิตที่ละเอียดนี่คือสภาวะอีกตัวหนึ่งแต่ไม่ได้เป็นทุกคน นี่คือความลึกลับของอานาปานสติสมาธิเพราะฉะนั้นมีสติในลมหายใจเข้าออกถึงเป็นยอดแห่งกรรมฐานหลวงตาไม่ได้ฝึก อานาปานสติมา ฝึกพุทโธเพราะหลวงตาบวชสายหลวงปู่มั่น ถ้าฝึกพุทโธพุทโธ แต่มีวันหนึ่งพุทโธมันหาย มันก็เหลืออยู่ลมหายใจมันก็มาดูลมหายใจเองของหลวงตา อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้พุทโธไม่มีละหายไปไหนไม่รู้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพุทโธก็ไม่มีมีแต่ลมหายใจ หลวงตาถึงแนะนำว่า ลมหายใจคลายทุกข์ อานาปานสติเนี่ย ถ้าใครฝึกนะ ตาจะไม่ลำบากกายจะไม่ลำบากเหมาะกับทุกเพศทุกวัย อานาปานสติคนลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือลมหายใจเข้าออก ส่วนมากจะเพลินวิ่งตามสัญญาลมไปกับความคิดปรุงแต่ง ไปกับสังขาร เนี่ยก็เป็นหลงอารมณ์ หลงอารมณ์ที่ตัวเองสร้างขึ้นนี่ที่มันแสบหลงความคิด หลงว่าสุขว่าทุกข์เนี่ยความคิดเนี่ย พอใจมันก็สุขคิดไปปรุงไปเป็นฉันทะ
นี่ที่หลวงตาเคยบอกว่าเวลาก่อนจะตายเนี่ย ถ้าเราฝึกอานาปานสติเนี่ย มันจะมีประโยชน์อย่างมาก
มีประโยชน์มากใกล้ตาย เพราะการตายเกี่ยวกับลม
เพราะเราจะไม่หลงอารมณ์ใช่ไหมคะ ตอนเราตายเนี่ย
ใช่ถ้าใครฝึกสมาธิอย่างเข้าไปถึง ลมหายใจแล้วนะ จะได้เปรียบมากเวลาตาย เพราะเราผ่านการไม่หายใจมาแล้วไงเราฝึกตายก่อนตายมาแล้ว ฝึกตายก่อนตายคือฝึกอานาปานสติ ลมดับไปก็ เฉยอยู่เห็นไหมรู้อยู่ เห็นไหมมันตาย ไม่หายใจก็ได้
ที่จะตายยังมีสติ
ใช่ บางคนก็จะตายถึงเป็นพระอรหันต์ตอนใกล้ตายเห็นไหมใครฝึกอานาปานสติอันนี้สงส์ของอานาปานสติมีอยู่3ประการ ที่พระพุทธเจ้ารับรองไว้ หนึ่งถ้าใครฝึกอานาปานสติจนเป็นอานาปานสัญญา จะได้เป็นอย่างน้อยจักเป็นอนาคามี อย่างกลางเนี่ยอย่างที่สอง คือจะเป็นพระอรหันต์ตอนจะตายตอนใกล้จะตาย เพราะตอนฝึกอานาปานสติตอนจะตายเนี่ยมันจะวางเอาไม่อยู่แล้วก็วางชีวิตเนี่ย วางตัวตนดับอุปทาน ได้ และอานิสงส์อย่างแรกก็คือได้เป็นพระอรหันต์ตอนมีชีวิตอยู่ นี่คืออานิสงส์3ประการที่พระพุทธเจ้ารับรองไว้ กรรมฐานอย่างอื่นพระพุทธเจ้าไม่ได้รับรองนะ ใครจะนับถือสอนยังไงก็ตาม การพิจารณากายเนี่ยพิจารณาธาตุสี่ ได้ แต่ไปคิดเอากายที่แท้จริงกายในกายแท้คือลมนะ สังเกตสิกติในลม ในสติปัฏฐานสี่นี่กายในกายคือกายที่สองคือกายะคือลมกองลม พิจารณาลมทุกแง่ทุกมุมเห็นสังเกตดูลมทุกแง่ทุกมุมนั่นคือพิจารณากาย ถ้าบังคับกายละเอียดกายลมได้บังคับอารมณ์ได้บังคับกายหยาบได้ control ว่าเวทนาในเวทนาได้ อานาปานสตินี่แหละ คือกาย กายในกาย เพราะนั้นพระพุทธเจ้าถึงบอกรู้ก่อนอานนท์ ใครเจริญอานาปานสติ จนบริบูรณ์สติปัฏฐานสี่ย่อมบริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดย่อมบริบูรณ์ วิมุตติย่อมบริบูรณ์ ท่านพูดอย่างนี้นะ จะเก่งมาจากไหนก็ตาม ถ้าพระพุทธเจ้าไม่สอนนะอย่าทำมันเสียเวลา ดูกายเห็นจิตนะดูกายเห็นจิตก็คือดูลมนี่แหละ ลมหายใจเนี่ย ดูความคิดเห็นธรรมความคิดก็คือจิตเกิด ปรุงแต่งไป หมายเหตุมันก็คือจิตคือใจเรานี่แหละสร้างขึ้นเหตุใหญ่มันอยู่ตรงเนี้ยเหมือนวันนี้เพื่อนในดำบอกว่า อยากหาพระดีๆ อาจารย์ดีๆไม่มีหรอกมึงไปหาข้างนอกหาที่ลมหายใจเนี่ยหาที่ใจมึงเนี่ย หาวัดดีๆก็คือวัดปฏิบัติตัวเองปฏิบัติดีๆเนี่ยไปหาข้างนอกไม่มีหรอกพระดีมึง หาผิดที่ละต้องหาข้างในเนี่ยในกายเราเนี่ย จะไปหาพระอรหันต์ที่ไหนล่ะ ไปหาตามถ้ำตามภูไง ตามวัดตามวาไงพระอรหันต์น่ะ หาที่ใจตัวเองเนี่ย หาผิดที่ พระพุทธเจ้าพุทธะไม่ได้อยู่อินเดียนะอยู่ในใจมึงเนี่ย ไม่ได้อยู่แอฟริกาไม่อยู่อเมริกาอยู่ประเทศอังกฤษประเทศไหนก็ตามมันอยู่ในใจเราเนี่ยมันจะไกลตรงไหน มันไปหาข้างนอกมันก็ไม่เจอสิหาคนดี ฮะก็ต้องหาที่ใจเนี่ย หาความยุติธรรมก็ยุติธรรมกับตัวเองนี่ไง ยุติที่นี่ ไปหาที่อื่นมันไม่มีหรอก ใจนี่แหละคือธรรม เข้าถึงใจก็เข้าถึงธรรมเข้าถึงศาสนา ทุกวันนี้มันก็วิ่งหาข้างนอกก็ไม่เจอนะ ไปหาที่ไหนก็สงสัยที่นั่นแหละเพราะไปหาข้างนอก ไม่รู้พระองค์ไหนก็สงสัยท่านอยู่ดี เพราะตัวเองไม่รู้นี่ โอ้ยองค์ตานั้นอาจารย์นี้เป็นพระอรหันต์อย่างงี้มึงรู้ได้ไงอ่ะ มึงเคยเป็นเหรออ๋อแล้วมีเกวัดยังไงเหมือนกับวัดโควิดนะวัดไข้ยังไง มันก็แย่นะ ถ้าอยากดีอ่ะต้องทำตัวเองให้ดีคบกับตัวเองสร้างตัวเองให้ดี สร้างกำลังใจสร้างศรัทธาตัวเอง สร้างขึ้นให้ได้อินทรีย์ อินทรีย์คือตัวเองนะ กำลังใจศรัทธานะให้เต็มเปี่ยมศรัทธาพระพุทธเจ้า ไม่ต้องมาศรัทธาหลวงตาหรอก หลวงตาไม่มีอะไรให้ศรัทธาหรอกศรัทธาพระพุทธเจ้า สร้างขึ้นมาใส่ใจตัวเอง ใครจะไม่ศรัทธาใครจะเสื่อมก็ตามใจเราจะไม่เสื่อมไม่ห่างจากพุทธะ เราจะไม่เป็นเหยื่อของกิเลส
หลวงตาบอกว่าสร้างตัวเอง แต่ว่า เราก็ ทิ้งตัวเอง ทิ้งอัตตาตัวเอง มันยังไง สร้างตัวเองแต่ว่า
มึงถ้ามึงไม่เข้าไปหาตัวเองละ มึงจะไปเห็นตัวเองได้ไงอ่ะ แล้วมึงจะทิ้งตรงไหนอะได้อาศัยตัณหาเพื่อละตัณหาอาศัยมานะเพื่อละมานะก็อาศัยสมมุติไง เพื่อจะออกจากสมมุติถ้ามึงไปเรียนรู้สมมุติอ่ะ แล้วมึงจะรู้ได้ไงอ่ะ เพราะน้ำใสก็อยู่ในน้ำขุ่นจริงไหม บัณฑิตกับคนพาลมันก็ตัวเดียวกัน ในใจเรานี่แหละคนพาลเนี่ยไม่ใช่ข้างนอกนะใจเรานี่แหละพาลใจเรานี่แหละเป็นบัณฑิต กิเลสกับ พุทธะก็อยู่เนี่ยเข้าใจไหมฝนจะตก เหมือนกับอะไรนะพระองค์หนึ่งที่เคยเล่าอะไรนะ ลมพัด หลังคากุฏิพังอ่ะแกก็เวลาฝนตกแกก็ขยับไปนั่งอยู่อีกมุมนึง
ไม่ว่า
อ่ะปล่อยวางว่า หลวงปู่ชาไปเห็นว่าอ้าวทำไมไม่ให้เขาซ่อมอ่ะ หลวงพ่อเนี่ย สอนอะไร บอกให้ปล่อยวางวันนี้จะไม่ให้ยึดอีก <laughs> อ้าวเพราะพระพุทธเจ้าว่าพึ่งตนใช่ไหมทำไมพูดไม่มีตัวตนล่ะ มันก็ขัดแย้งกันสิ ให้หาตนแท้ ถ้ามึงไม่เห็นรู้จักตนล่ะมึงจะทิ้งตนได้ยังไงอ่ะ การฝึกการเรียนรู้เนี่ยต้องเรียนรู้ที่เราเนี่ยแหละเรียนรู้ที่ตัวเองเข้าไปถึงตัวเองนะ ดูใจตัวเองเพราะว่ามหาเหตุอยู่ในเราตัวเรา พระไตรปิฎกอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่ความรู้สึกนึกคิด ที่หลวงตาพูดอยู่นี่ก็คือเป็นพยานให้คนเราเนี่ย ถ้าฝึกถึงขั้น หยุดคิดได้ เป็นคนที่แปลกประหลาดที่สุดในโลก หยุดคิดถึงรู้รู้อะไรรู้ความสงบรู้ว่ามันหยุดได้อะไรไม่ได้รู้อะไรหรอก ถ้าหยุดไม่ได้กูไม่พูดหรอกกูพูดอย่างเงี้ย ไม่หยุดไม่ได้กูก็หยุดได้อยู่นี่ไงไพ่ก็บอกหยุดไม่ได้กูบอกหยุดได้เพราะกูหยุดได้ทำไมหยุดไม่ได้
หายใจ แล้วขนลุกชูชัน <laughs> ขนพองคือปีติใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ถ้าหายใจถ้ามีกำลังแล้วจะเกิดปีติ นะ
ยินดีตรงชูค่ะ
หนั
ขนลุกสู้
งไอ้ตรงหัวเนี่ย อาจจะหนาๆหน่อยแล้วก็จะมี สู้อยู่นั่นแหละปีติที่จริงครูบาอาจารย์เนี่ยก็มีมากมายอ่ะเนาะ ที่สอน แต่นี้มีสายมาก มีหลวงตานี่แหละไม่ค่อย ไม่ใช่เป็นพระที่ ไม่มีชื่อเสียงอะไรเขานะ พระโนเนม เป็นพระแก่ๆองค์นึงนะแต่หลวงตาก็พูดเงี้ย ว่าตัวเองฝึกมา แบบนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้ที่พูดในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะพูดจาก ไม่ได้พูดในตำราไม่ได้แอบอ้างครูบาอาจารย์องค์ไหนเลย พูดในสิ่งที่ตัวเองเป็น ก็ตัวเองเป็นอย่างเงี้ยมันแจ้งอย่างเงี้ยแต่มันจะคนอื่นจะเป็นยังไงเราไม่รู้อ่ะแต่ตัวเองเป็นอย่างนี้ก็พูดอย่างเงี้ย ตัวเองก็ฝึกอานาปานสติก็ฝึกอยู่แปลว่าอารมณ์กามเคยมีไหมไม่มี สงบนะสงบปราศจากอารมณ์นี่แหละ ทำไมมันจะไม่รู้อ่ะตัวเองเป็นอะไรอ่ะจริงไหม คือการคือผลมันเป็นอย่างเงี้ยฝึกอานาปานสติแล้ว คนอื่นจะเป็นยังไงใครจะไปรู้อ่ะ ไม่ได้รู้ใครหรอกรู้จักหรอกรู้เฉพาะตัวเองรู้แต่ลมหายใจรู้แต่สภาวะที่ตัวเองอยู่เฉยๆมาหลายนานหลายปีอะไรก็อยู่อย่างเงี้ย ก็ไม่เห็นว่ามันเดือดร้อนตรงไหนมันไม่มีที่จะมาทำให้เราทุกข์ โศกอะไรได้ เพราะว่าอารมณ์ มันเข้ามา ทำลายเราไม่ได้เลย ดูเหมือนวุ่นวายแต่ไม่เคยวุ่นวาย กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
34
เหรอ อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นเนาะ ช่วงนี้ ก็ดีเนาะช่วงโควิดเนาะ คนก็เพ่นพ่านแล้วล่ะ เงียบสงบมากช่องเม็ก แม่ค้านี่ปิดกันเป็นแถว <laughs> ก็กระทบนะพระก็กระทบ เพราะโยมพระต้องอาศัยโยมนะ เพื่อยังชีพเชื่อไหม ถ้าใครเห็นความคิดตัวเอง เห็นความไม่ดี ไม่ต้องไปเชื่อหลวงตาไปนั่งดูมันจะคิดบวกได้นานเท่าไหร่ <laughs> ผู้ว่าไม่มีคิดลบจะมากกว่า <laughs> ไปนั่งดูดีๆนะ ไม่ต้องไปเชื่อใครหรอกเชื่อตัวเองไปเห็นมันคิดอ่ะ มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเรา คิดไปโน่นคิดไปนี่นะโอ้โหสร้างสารพัด
เป็นหยังมันคือแนวบ่ดีหลายกว่า
เพราะด้วยนิสัยเราจะเกิดเป็นเทวดานี่น้อยมากส่วนมากจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าดูเห็นความคิดแล้วจะรู้เลยว่าโอ้โหนะ ความอิจฉาริษยาความอาฆาตพยาบาทความไม่พอใจเนี่ยมากมายเหลือเกิน เพราะไม่ได้ดังใจไง ชอบคนยกย่องสรรเสริญไม่ใช่ชอบคนตำหนิฮะ แต่ชอบตำหนิคนอื่นนะ <laughs> แต่อยากให้คนอื่นยกย่อง <laughs> นี่คือใจเรา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกก็คือใจเรานี่แหละ ใจมนุษย์เนี่ยมันเราเป็นมนุษย์เหมือนคนบางคนบอกโอ้ ไม่มีใครเห็นหรอกอย่างเงี้ยไม่มีคนเห็น ทำชั่วไม่มีคนเห็นเห็นไหม ทั้งที่มันก็เหยียบย่ำความเป็นคนของมัน ที่แท้มันก็เป็นคนมันก็ต้องเห็นจริงไหมมันลืมตัวแม้กระทั่งไม่รู้ว่ามันเป็นคนนะ <laughs> คนทุกวันนี้นะอันตราย เพราะมันใจมันขาดศีลขาดธรรม มีแต่ความระแวงสงสัยจำไว้
คนดีๆก็อยู่ยากสิคะหลวงตา
คนดีกลายเป็นคนโง่ เข้าใจไหม ถ้าคนหลอกลวงเอาแล้วเราเปรียบใครได้นะโอ้โหฉลาดเก่งเหลือเกิน เหมือนบอกว่าทำไมต้องไปกินเหล้าไปกินเบียร์ด้วย สังคมมันว่าสังคมมันต้องกินเหล้ากินเบียร์สังคม ถ้าไม่กินเหล้ากินเบียร์ก็ไม่ใช่สังคมอ่ะนะ น่ารังเกียจนะกูสูบยามันก็บอกน่ารังเกียจแต่มันไปกินเหล้ากันบอกสังคม แล้วก็ป่วยเป็นโรคเป็นไข้นี่มัน2-3 วันก็ตายไปกินเหล้าตายแข็งตายอย่างเงี้ย เพื่อสังคมมัน ดูสิมันเอาชีวิตมันเข้าไปกินแลกเอา เพื่ออะไรเพราะความเพลินเพราะความไม่รู้
นั่นก็คือธรรมดาของโลกนะคะหลวงตาที่ว่าคน
ก็เพราะว่ามันเป็นธรรมดาไง แต่ทางธรรมมันไม่ธรรมดานะเว้ย มันพระพุทธเจ้าจะห้ามหรือสุราเมรยมัชฌปมา เดี๋ยวนี้เห็นการทำบาปเป็นการธรรมดาแล้วนะ ผิดศีลข้อ 5เลยนะเป็นธรรมดานะ ถ้ากินเหล้าเข้าไปเนี่ยศีล5เนี่ยถ้ากินสุราเข้าไปอีก4ข้อไม่มีทางรักษาได้หรอก ไม่มีความหมายเลย ถ้าลองมึงเสียสติกินเหล้าเมาแล้วดูสิศีล4ข้อไม่เหลือหรอกเพราะข้อสุรานี่แหละ ข้อสำคัญที่สุดใหญ่ที่สุดเพราะทำลายสติศีล4ข้อนี่ไม่มีความหมายเลยนะถ้าไปกินสุราเข้าไป
ถ้าเขาอ้างว่ากินแค่แก้วเดียว
มันก็แก้วเดียวแต่มันลินหลายครั้งไง ก็กินเถอะกูไม่ได้ว่านะตามสบาย กินให้มันเป็นธรรมดาอย่างว่านะเอาเลยก็เห็นมันวิบัติอยู่ทุกวันนี้มันก็เห็นไหมเดี๋ยวก็รถชนกันอุบัติเหตุ เดี๋ยวก็ตีกันแข่งกัน ฆ่ากันอย่างเงี้ย มันเป็นธรรมดาไปแล้วเนาะนั่นแหละก็อยู่กันแบบธรรมดาแบบนั้น <laughs> มันไม่รู้จักโลกหรอกแบบนั้นน่ะ หลงโลก เดินยังไม่ถูกทางเลย มีคนหนึ่งเนี่ยกูไปเติมรถไปเติมน้ำมันรถอยู่ปั๊ม เมาแอมาสวัสดีครับอาจารย์ ผมเนี่ย เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สมชัยเขาชูกิมกูก็เลยว่า หลวงปู่สมชัยสอนมึงกินเหล้าอ่ะมึงกล้าอ้างครูบาอาจารย์ขนาดนี้มึงชั่วขนาดนี้กูว่าเงี้ย ตัวเองกินเหล้าเมายังไปอ้างชื่อครูบาอาจารย์อีก เป็นศิษย์ท่านจริงเหรอไปมาแอบอ้างเลย จริงไหม ดูสิทุกวันเนี่ย เหมือนชาวพุทธเราเนี่ยมันมีเป็นพุทธแต่ชื่อ พอเกิดมาก็สมัครเป็นชาวพุทธแต่ในทะเบียนบ้านน่ะแต่ไม่รู้จักว่าพุทธนี่เขาสอนอะไร มันเป็นอย่างเงี้ยทุกวันเนี้ย ตื่นมาก็ปล่อยวางปล่อยวาง ทุกอย่างมันไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาก็พูดพร่ำพูดอย่างเงี้ย เห็นไตรลักษณ์อย่างเงี้ย มันไม่แน่นอนจริงความไม่แน่นอนแต่ใจเราต้องแน่นอน ใจเราต้องมั่นเพราะว่าเห็นความไม่แน่นอน ไม่ใช่ใจมึงก็ไม่แน่นอนเข้าใจไหม เข้าใจคำว่าจิตตั้งมั่นไหม นั่นแหละ ทุกอย่างมันไม่เที่ยงมันไปเห็นความไม่แน่นอนอ่ะคือมันไม่ตั้งมั่น ถ้ามันตั้งมั่นแหละมันถึงจะเห็นชัดเจนว่ามันไม่แน่นอนเห็นความจริงก็คือเห็นความไม่จริงนั่นแหละ แต่ใจมึงก็ไม่จริงอ่ะมันก็เป็นอันเดียวกันสิมึงจะไปเห็นได้ยังไง คำว่าสัจธรรมนี่แปลว่าตั้งมั่นอันเดียวไม่หวั่นไหวกับโลกคืออารมณ์ อยู่กับโลกแต่ไม่ติดกับโลกรู้โลก ไม่ใช่ไปพร่ำบ่นนกแก้วนกขุนทองปล่อยวางปล่อยวาง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปใครก็ท่องได้เด็กป.1 ก็ท่องได้ แต่ใจมึงอะตั้งมั่นจริงไหมอ่ะกูเห็นมันทุกข์จะตายไป หน้าชื่นออกตมอ่ะคนทุกวันเนี้ย มีแต่เอากิเลสมาอวดกันอ่ะ มึงเชื่อกิเลสเราคิดว่ามึงเนี่ยนะทุกข์ตายอ่ะ เข้าใจคำว่าอบายมุขไหมอ่ะ อบายแปลว่าเสื่อม มุขแปลว่าประตู มึงลองเข้าประตูแห่งความเสื่อมสิ ยังจะเห็นเป็นธรรมดาไหมอ่ะ เนี่ยเพราะความไม่รู้นี่แหละ ก็เลยหลงเพลิดเพลินอยู่แล้วจะไปพูดเรื่องธรรมะได้ยังไง นั่นแหละชาวพุทธยังไม่รู้จักเลยซ้ำไป ต้องฝึกหัดตนเองเนี่ย จิตใจตั้งมั่น จริงไหม ก็เห็นโลกเห็นอารมณ์เนี่ยมันหวั่นไหวอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่เดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็ชังเดี๋ยวก็โกรธอยู่ในโลกนี้มีสองอย่างแค่นั้นที่มันวุ่นวายอยู่เนี่ย มีแต่ไปหลงรักกับหลงเกลียดมึงเชื่อไหมมีแค่นี้ในโลก ไม่มีหรอก อย่างอื่นสุขก็พอใจ ทุกข์ก็ไม่พอใจเห็นไหม จริงไหมถ้าไม่พอใจมันก็ทุกข์อ่ะ มีสองอย่างแค่นี้ แล้วก็หลงสองอย่างนี่แหละ หลงอารมณ์ตัวเองอ่ะ ใครละสร้างทุกข์สุขไม่ใช่ตัวเองอ่ะกูเห็นแล้วก็เวทนานะ จะเดินตามคนนั้นคนนี้อยากเป็นอย่างคนนั้นคนนี้ ทำไมไม่เป็นอย่างพุทธะมั่งอ่ะ ทางอันประเสริฐอ่ะฮะ มึงโชคดีขนาดไหนเกิดมาเป็นมนุษย์อ่ะ เกิดมาเป็นคนเนี่ย จะหาโอกาสแบบนี้ได้ที่ไหนอ่ะ เกิดมาเป็นคนแล้วยังมาทำร้ายชาติกำเนิดตัวเองอีกอยู่อย่างเงี้ยไม่เมาก็เมาชีวิตอยู่พอแรงแล้วทุกข์อยู่พอแรงแล้วยังไปเติมเข้าไปอีก นะนั่นหรือเป็นธรรมดา ไม่มีแล้วควรเนี่ยเชิญ เหล้าก็ยังไม่พอแล้วซัดยาบ้าเข้าไปอีกไหนอ่ะบอกว่ามีปัญญาน่ะคนเก่งอ่ะ นะ ยังทำร้ายตัวเองไม่พออีกเหรอใครล่ะทำร้ายมัน จริงไหม นั่นแหละคนฉลาด ก็ตามสบายนะ ที่พูดเนี่ยพูดให้ฟัง จะฟังไม่ฟังก็เรื่องของมัน จริงไหม จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวเราทำเอง ก็เอาแค่นี้ก่อนวันนี้โอ้ดูเดือดมาตอนท้าย <laughs>